สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอแนะนำกลยุทธ์ของมหาบอทนะครับสำหรับในวิดีโอนี้กลยุทธ์ที่เราจะมาแนะนำกันชื่อว่ากลยุทธ์ Supertrend นะครับโดยกลยุทธ์ Supertrend เนี่ย indicator หลักที่เราใช้ในกลยุทธ์นี้คือ ATR นะครับ ATR คืออะไร ATR คือนี่ฮะเส้นแดงๆเสียงล่างนี่วิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่นะครับเดี๋ยวอธิบายนิดนึงให้เข้าใจก่อนสำหรับคนที่ไม่เคยใช้งาน ATR นะฮะ ATR เป็น indicator ที่ไม่ได้ใช้ในการบอกทิศทางของราคานะครับ ATR จะเป็นตัวบอกระดับความผันผวนนะครับหรือ volatility ของตลาด โดยที่ ATR เนี่ยปกติจะถูกเอาไปใช้ร่วมกับ indicator อื่นๆ เพื่อเป็นตัวยืนยันเทรนด์นะครับถ้าสมมติอยู่ในขาขึ้น ATR สูงด้วยแปลว่าเป็นขาขึ้นที่แข็งแรง ถ้าสมมติว่าอยู่ใน indicator อื่น แล้วมันเป็นขาลงอยู่แล้ว ATR สูงด้วย แสดงว่ามันเป็นขาลงที่แข็งแรงอะไรแบบนี้นะครับ วิธีการใช้ ATR จะเป็นการยืนยันแนวโน้มให้ถูกต้องชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่สำหรับในกลยุทธ์นี้นะครับ วิธีการคำนวณของกลยุทธ์นี้เราจะใช้การดูแท่งเทียนประกอบไปกับ ATR นะครับ ก็คือถ้า ATR มันเป็นตัวที่บอกค่าความผันผวนของตลาดใช่ไหมฮะวิธีการก็คือเราเอาไอ้ค่า ATR เนี่ยมาพลอตเป็นเส้นอยู่บนกราฟเลยนะครับมาพลอตเป็นเส้นอยู่บนกราฟเลยลองสังเกตช่วงที่ผมเอาเมาส์ไฮไลท์ให้ดูตรงนี้อยู่นะฮะก็คือ ตรงเนี้ย ATR มันถูกพลอตมาเป็นเส้นแดงเส้นนี้ถูกปะ มันอยู่ในขาเทรนขาลงอยู่นะครับเป็นช่วงที่กำลัง short อยู่ ถ้าสมมติว่ามีแท่งไหนสักแท่งหนึ่งที่ปิดทะลุ ATR ขึ้นมา ถ้าปิดทะลุ ATR ขึ้นมา แสดงว่าแท่งนั้นอะคือแท่งยืนยันขา buy นะครับ ก็คือกลับมาเป็นขา buy ไอ้เส้นที่เคยพลอตอยู่ข้างบนน่ะจะสลับมาเป็นพลอตอยู่ข้างล่างแทนนะครับ ก็คืออันนี้ปิดทะลุ อันนี้คือทะลุนะ ทะลุแต่ไม่ปิดนะครับ อันนี้ปิดทะลุ พอปิดทะลุปุ๊บไอ้เส้นนั้นกลับมาอยู่ข้างล่าง และเป็นจุดเข้าซื้อในทันที นะครับ พอเราเข้าซื้อเสร็จปุ๊บก็เปิด long ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งมาเจออีกจุดหนึ่งครับ จุดนี้ ปิดทะลุค่า ATR ลงมาเหมือนกันนะครับ ก็พอทะลุลงมาปุ๊บกลายเป็นขา short นะครับ ไอ้เส้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าไปพลอตข้างบน เส้น ATR จากพลอตข้างล่างก็ไปพลอตข้างบนแทนนะครับ แล้วเขาก็ไปเปลี่ยนสีให้ดูนิดนึงเป็นสีแดงสีเขียว ก็คือถ้าสมมุติว่า ATR มันทะลุอันเขียวทะลุตอนเป็นเส้นเขียวก็กลับเป็นเส้นแดงนะครับ ถ้า ATR ทะลุตอนเป็นเส้นแดงก็กลับมาเป็นเส้นเขียวคิดแบบนี้นะฮะ แล้วก็จุดที่เข้าซื้อก็คือแท่งที่ยืนยันปิดว่าทะลุนะครับ ปิดทะลุซื้อ นะครับ ปิดทะลุซื้อ ก็คือถ้าปิดทะลุล่างก็จะเป็น short ถ้าปิดทะลุบนก็จะเป็น long นะครับ วิธีการคิดของกลยุทธ์นี้ก็จะเป็นแค่นี้เองนะครับ แล้วบอทก็จะ run ไปตามนี้นะครับ ก็คือถ้ามีการปิดแท่งเทียนที่ทะลุเส้นขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จะบอทก็จะ action ทันทีที่ราคาปิดของแท่งนั้น หรือราคาเปิดของแท่งถัดไป นะครับแล้วมาดูกันต่อว่ากลยุทธ์นี้เหมาะกับช่วงแบบไหนนะฮะลองดูช่วงนี้ sideway เห็นไหม sideway ก็เหมือนเดิมครับโดนเหมือนกันกลยุทธ์นี้นะครับเป็นกลยุทธ์ที่เหมาะกับช่วงเทรนนะครับช่วง sideway ก็จะมีการ cut loss แต่กลยุทธ์ที่เหมาะกับเทรนเวลามัน cut loss ในช่วง sideway เนี่ยมันก็จะเป็นการ cut loss ไม้เล็กๆนะครับไม้เล็กๆลองสังเกตดูนะครับเข้าตรงนี้ออกตรงนี้เนี่ยตรงนี้ตรงนี้สั้นๆนะครับแต่พอมันมีเทรนมันก็จะเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็มาออกที่ตรงนี้ก็จะได้กำไรมาช่วงหนึ่งตรงนี้นะครับ ดังนั้นแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจจะใช้กลยุทธ์ Supertrend นะครับกลยุทธ์ Supertrend ในระบบของมหาบอทจะมีให้ใช้อยู่ใน2 time frame นะครับก็คือ 15 นาทีและ 1 ชั่วโมงนะฮะอันนี้ที่ผมเปิดให้ดูอยู่ตอนนี้เป็น 15 นาทีนะครับที่และอีกอันหนึ่งถ้าเป็น 1 ชั่วโมง วิธีคิดก็จะไม่แตกต่างกันครับแต่ใน time frame ที่ยาวกว่าเทรนก็จะใหญ่กว่านะครับดังนั้นแล้วเพื่อนๆลองเลือกดูให้เหมาะสมลองเลือกให้เหมาะกับสไตล์การเทรดของตัวเองได้เลยนะครับผมสุดท้ายขอให้เพื่อนๆโชคดีในการลงทุนนะครับ